สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเค้กหม้อแกงเผือกกันค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างเค้กแล้วก็ขนมไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ไปดูที่ส่วนผสมกันก่อนนะ ส่วนผสมเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ มีส่วนของคาราเมล แล้วก็ตัวหม้อแกงเผือกนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเค้ก เนื้อเค้กจะเป็นเนื้อแบบชิฟฟ่อนนะคะ รายละเอียดจะพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปเพิ่มเติมให้นะคะ เราจะมาเริ่มทำที่ตัวคาราเมลก่อนนะคะ เทน้ำตาลลงไปแล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายนะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเปล่านะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะกระเด็นค่ะ เสร็จแล้วเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เทให้ทั่วพิมพ์นะคะ แล้วก็เอาไปพักไว้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำหม้อแกงเผือกกันต่อเลยค่ะ ใส่เนื้อเผือกที่นึ่งแล้วนะคะ นึ่งสุกแล้วนะ ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว เกลือ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็กะทิ แล้วก็ปั่นให้เนื้อเนียนละเอียดเลยค่ะ พอปั่นจนเนื้อเนียนละเอียดแล้วนะคะ เราจะเอาหม้อแกงมากรองใส่พิมพ์ค่ะ ส่วนตัวคาราเมลที่เราพักไว้เนี่ย เขาจะมีความแข็งตัวนะคะ เสร็จแล้วเอาไปพักไว้ค่ะ ทีนี้เราจะมาทำตัวเนื้อเค้กกันค่ะ เป็นเนื้อแบบชิฟฟ่อนนะ ใส่ไข่แดงลงไปในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งเค้กแล้วก็ผงฟูลงไปค่ะ อันนี้เราร่อนไว้แล้วนะคะ ร่อนก่อนนะ ใส่กลิ่นเผือกลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยสีม่วงนะคะ สีม่วงเราจะใส่เยอะนิดนึงนะคะ ให้มันออกแบบเข้มๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตีไข่ขาว แล้วก็ใส่ไข่ขาวลงไปอีกเนี่ย สีมันก็จะซอฟต์ลงกว่านี้ค่ะ มาตีไข่ขาวกันค่ะ ใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมออฟทาท่าค่ะ แล้วก็ตีให้เป็นฟองหยาบๆค่ะ พอเป็นฟองหยาบแล้วเนี่ย เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แบ่งใส่2รอบนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนไข่ขาวตั้งยอดประมาณนี้ค่ะ มาผสมเนื้อเค้กกันค่ะ ตักไข่ขาวที่เราตีนะคะ ใส่ลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะ แล้วก็พอคนจนเข้ากันแล้วเนี่ย เราค่อยใส่ส่วนที่เหลือลงไปนะคะ วิธีคนก็คือใช้วิธีแบบช้อนขึ้นนะคะ อย่าคนแรงนะ เดี๋ยวเนื้อเค้กเขาจะยุบตัวค่ะ คนจนเข้ากันแล้วเนี่ยเอาไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ทำเบาๆนะ อบแบบรองน้ำนะคะ อุณหภูมิ 170 นะคะ 40-50 นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วเนี่ยเอาออกมาพักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ เราจะมาเปิดเค้กกันค่ะ ก่อนเปิดก็คือจะเอามีดแสะๆขอบนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้แบบแอบลุ้นมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สวยอยู่นะ ดีใจมาก บอกเลย เดี๋ยวเรามาตัดขอบกันค่ะ ตัดทั้ง4ด้านเลยนะคะ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวเนื้อชิฟฟ่อนเนี่ยจะนิ่มแล้วก็ฟูค่ะ ส่วนตัวหม้อแกงเนี่ยนิ่มมากค่ะ ละลายในปากเลย เดี๋ยวมาตัดเป็นชิ้นๆกันค่ะ เราจะโรยด้วยหอมเจียวนะคะ แล้วก็จะตกแต่งเขาด้วยใบเตยให้เขามีสีเขียวๆ ดูน่ากินน่ากินนิดนึงเนาะ ทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าขั้นตอนเขาจะเยอะนิดนึง ค่อยๆทำแล้วก็ต้องใจเย็นๆด้วยค่ะ เวลาทำนะ ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ